มันเป็นความใฝ่ใจวัยเด็กเลยเว้ยว่าถ้ากูแต่งรถกูต้องไม่บอกแม่แน่นอนโถกิ๊กกี้
สวัสดีครับ พวกเราเด็กฝึกงานที่ Splash Up นะครับ พอดีวันนี้มันว่างครับก็เลยอยากทำคลิปกันเล่นๆครับ พอดีมีพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงฝึกงานเราคนหนึ่งครับ ผมอยากที่จะรู้จักเขามากขึ้นก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะไปถามคำถามเขาดูครับไปเลยครับ ครับวันนี้เราอยู่กับพี่บอยนะครับ
ครับผม
เจ้าของ Splash Up
ครับ
เอ่อวันนี้พวกผมมีเรื่องสงสัยครับก็เลยอยากจะถามคำถามพี่สักสิบคำถาม
สงสัยเหรออ่าแล้วแล้ว มันกี่คำถามนะ
สิบคำถามครับ
สิบคำถาม อ่าสงสัยอะไรจัดมา
อันนี้
ไม่เหรอ
ไม่ไม่ส่วนตัวมากแบบเกี่ยวกับ
อ๋อ
ชีวิตพี่
อ่าความเป็นกลางๆนะ
ว่าถ้าถ้าพี่ไม่ทำ production house เนี่ยพี่จะทำอะไร
อ๋อคำถามแรกเลยนะครับถ้าไม่ทำ production house ก็คงเปิดร้านขายของอะไรเงี้ยครับผับบาร์เล็กๆหรือไม่ก็เป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับตามที่เราถนัดหรือตามที่เราชอบกินแต่แบบก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะเพราะว่าตั้งแต่เรียนจบมาก็ทำวงการ production ตลอดแต่ก็เคยมีความคิดนะว่าถ้าเราไม่ได้ทำ production แล้วอ่ะเราจะไปทำอะไรดีก็คิดบางทีก็คิดไม่ออกเหมือนกันแหละเพราะว่าในยี่สิบกว่าปีที่ทำงานมาเราไม่เคยออกจากวงการนี้เลยอ่ะเราก็เหมือนก็อยู่ในกรอบของเราอยู่อยู่ใน skill งานของเราแบบนี้ซึ่งเราไม่เคยฉีกออกไปทำอะไรแปลกๆแบบแบบแบบที่เราไม่เคยทำเลยอ่ะแต่ถ้าได้ลองก็ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นพวกผับบาร์เล็กๆหรือไม่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่พอ จะมีปัญญาทำได้ละกันเออ
ถ้าพี่มีเงินทุนอยู่สามล้านพี่จะเลือกเปิดเซเว่นหรือร้านเหล้าครับ
ตอนนี้นะ ถ้าเป็นยุคโควิดนี่นะเราลืมเรื่องร้านเหล้าไปได้เลยเว้ยยุคนี้ยุคนี้เอาแค่ตอนนี้ดีกว่าว่าฟื้นโควิดกันมาได้อะจะเหลือร้านเหล้ากันอีกกี่ร้านแล้ว ร้านที่ปิดตัวลงไปเยอะแยะเลยอะก็ตามพิษเศรษฐกิจตามการล็อกดาวน์ของเขาตามอะไรของเขาซึ่งเห็นแล้วล่ะหลายนั้นแต่ถ้าหาเปิดเซเว่นแค่ให้พี่เปิดเซเว่นแล้วถ้าพี่ขายดีอะโดนมาเปิดข้างหน้าทับอีกอะโดนดักตรงหน้าปากซอยอีกอะพี่ต้องบอกว่าการทำธุรกิจทุกอย่างมันมีความเสี่ยงเพราะบางธุรกิจก็โดนเกมการทำธุรกิจในการเอารัดเอาเปรียบทุกอย่างในวงจรธุรกิจมันมีการสนับสนุนเอื้อเฟื้อ กับการจ้องจะเอารัดเอาเปรียบมันมีอยู่แล้วครับต้องทำใจไว้ได้เลย ไม่ต้องสามล้านหรอกนี่มันเศษเงินสำหรับผู้ทำธุรกิจระดับสามสิบล้านสามร้อยล้าน สามพันล้าน มีอย่างนี้หมดครับฆ่าได้ฆ่าโกงได้โกงสนับสนุนเอื้อเฟื้อนอมินีกันเป็นเรื่องของการตกลงกันด้วยสัญญาเบื้องหลังเป็นเรื่องของการคุยเบื้องหลังกันทำใจเลยครับไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรครับ
พูดถึงสถานการณ์โควิดเนี่ยพี่คิดว่าจะแก้ปัญหาโควิดที่อะไรก่อนครับถ้าพี่เป็นนายกครับ
เอาถ้าพี่เป็นนายกนะอันดับแรกเลยนะครับขอโทษประชาชนให้เป็นก่อนไม่รู้แหละพี่อาจจะโง่หรืออาจจะพี่ทำอะไรไม่เป็นหรือพี่อาจจะทำอะไรเป็นบ้างบางอย่างอันดับแรกสุดเลยมึงต้องขอโทษประชาชนให้เป็นก่อนในข้อผิดพลาดในการกระทำงานของคุณขอโทษแบบใส่ใจประชาชน ทำตัวแบบว่าเป็นเสมือนเสมือนหนึ่งเดียวกับประชาชนก่อนให้รู้สึกถึงความทุกข์เขาจริงๆให้สำนึกถึงความทุกข์เขาจริงๆไม่ใช่พูดจาแบบว่าไม่สำนึกอะไรกับประชาชนเลยตัวเองไม่รู้สึกไม่รู้สาอันดับแรกเว้ย ทำตัวเองให้ สำเนียกกับประชาชนที่เขาเลือกเรามาประชาชนที่เขาจ่ายภาษีให้เราตอนนี้พี่มองไม่ออกหรอกว่าถ้าพี่เป็นนายกนะพี่จะแก้ไขอะไรก่อน พี่เป็นผู้กำกับพี่ก็ไม่มีความรู้เป็นเรื่องไอ้การแก้ไขปัญหาเรื่องยาวัคซีนหรือการนำเข้าหรือการอะไรเงี้ย อันดับแรกสุดเลยของของของชีวิตถ้าพี่จะเป็นนายกยกมือไหว้ประชาชนและขอโทษให้เป็นเออ
ถ้าให้พี่เลือกระหว่างไฟเซอร์เข็มเดียวกับซีโนแวคสิบเข็มพี่จะเลือกอะไรครับ
ตอนนี้นะทุกคนก็มีคำถามมาบอกว่าเราแม่งเป็นกูรูวัคซีนกันหมดเลยมีใครรู้จริงเรื่องเรื่องวัคซีนหรือเปล่าตอบเลยว่าไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้จริงเรื่องวัคซีนเว้ยแต่ไอ้พวกเหี้ยที่รู้จริงแม่งก็ไม่พูดไงหรือไอ้พวกเหี้ยบางตัวที่เหี้ยกว่าคือรู้จริงแต่แม่งพูดไม่จริง ปิดบังข้อมูลข่าวสารเพื่อหลอกลวงเราเพื่อสับขาหลอกเพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาดของนายทุน background เบื้องหลังอะไรไม่รู้หรอก แต่พี่กำลังบอกว่า ไม่รู้ว่าพี่จะเลือกอะไรไฟเซอร์หรือพี่จะเลือกซิโนแวคสิบเข็มเหมือนที่เราพูดใช่ไหมครับพี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันมีประสิทธิภาพสูงสุดจริงเพราะข่าวที่ออกมามันยังมีความขัดแย้งกันอยู่เลยระหว่างอาชีพหมอกันเอง ก็ยังมีออกมาบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีหมอคนนี้บอกอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีประชาชนเชื่อใครอ่ะเราเป็นคนถูกฉีดเราเชื่อใครอ่ะเขาบอกว่าซิโนแวคไอ้ฝั่งนี้บอกซิโนแวคไม่ดีไอ้ฝั่งนี้บอกว่านำเข้าซิโนแวคมาแล้วซิโนแวคนั่นแหละเพื่อคนไทยเลยฉีดเถอะ เอ้าแล้วผมต้องเชื่อใครข่าวสารวันหนึ่งเคยโดนกลับกรอกเช้านู่นเย็นนี่เช้า yes เย็น no ไม่แปลกครับที่ประชาชนจะสับสนแล้วเกิดความไม่เชื่อถือไปคุยกันก่อนไปตกลงกันก่อนคนที่เป็นโฆษกคนที่ออกมาพูดมีอำนาจพูดในการทำทำที่คนเชื่อ ทุกคนไปตกลงกันก่อนให้เป็นทิศทางเดียวจะห่วงใยคนก็ห่วงไปเลยจะหลอกลวงคนก็หลอกลวงให้มิดไปเลย ไม่ใช่มาแบบว่าคนอื่นพูดอีกอย่างคนนี้พูดอีกอย่าง พี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวัคซีน ก็ได้แต่คาดหวังว่าคนที่รู้จะนำพาวัคซีนที่ดีที่สุดมาให้ประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราได้รอดปลอดภัยในซีซั่นหน้า
พี่รู้จักภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไหมพี่
โอ้รู้จักดีเลยครับจังหวัด
คิดว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนที่จะสำเร็จพี่
จริงๆแล้วการที่มีโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยถือว่าเป็นการเป็นเมืองตัวอย่างใช่ไหมพี่เข้าใจได้ ดีแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กำเนิดขึ้นมาเร็วไปพี่คิดว่าภูเก็ตโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กำเนิดขึ้นมาเร็วไปเพราะในขณะที่จังหวัดอื่น กำลังหายนะพื้นที่สีแดงประชาชนยังไม่มีกินเราเห็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยว คนในจังหวัดภูเก็ตมีกินมีใช้บ้านเมืองสุขสบายนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดความแตกต่างระหว่างการดำรงชีพในประเทศเดียวกัน แต่ภูเก็ตกลายเป็นเมืองอภิสิทธิ์ชน ที่ที่ประชาชนภูเก็ตหลั่นล้าได้เปิดอาชีพในขณะที่แม่ค้าอยู่กรุงเทพขายลูกชิ้นปิ้ง ยังแทบไม่มีลืมตาอ้าปากไม่ได้แต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สามารถเปิดร้านอาหารได้ แค่นี้ประชาชนก็แตกแยกกันเองแล้วครับไหนบอกว่าการเข้ามาจะมารวมชาติจะมารวมสีจะมารวมให้ทุกคนไม่แตกแยกกัน โมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กำลังให้ทุกคนแตกแยกกันเอง มึงเมืองอภิสิทธิ์กูเมืองโดนกดขี่กูเป็นเมืองสีแดงกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้มึงเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วถ้าสถานการณ์มันผ่อนปลนลงไปกว่านี้หรือศักยภาพในการนำวัคซีนเรามามากขึ้นกว่านี้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ก็เป็นเรื่องที่ดีในการนำร่องของการท่องเที่ยวก่อนอันดับแรก คือเป็นเมืองที่เริ่มต้นพร้อมก่อนอะไรเงี้ยเป็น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 การอย่างเราแต่ไม่ใช่วันนี้แน่นอนวันนี้คุณทำให้ประชาชนแตกแยกกัน
ถ้าคนรอบตัวพี่เป็นสลิมหมดเลยพี่จะทำไง
ทำใจครับทำไงได้อะแม่งเป็นมันก็เป็นหมดอะ อันดับแรกคือหนึ่งอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังคำพูดเพราะฉะนั้นคนคนรอบกายเราคิดต่างกับเราแล้วเราแล้วเราคิดอีกแบบหนึ่งกับเขาทางที่ดีที่สุดคือไม่ต้องคุยกันไม่ต้องคุยกันมึงไม่ต้องคุยกับกูไม่ต้องเอาความคิดมายัดเยียดกูกูก็ไม่คุยกับมึงไม่เอาความคิดมายัดเยียดมึง หรือจะคุยกันก็ได้ตกลงกันก่อนว่านี่คือการแลกเปลี่ยนนี่คือการ discuss กันนี่คือการแลกเปลี่ยนกันจริงๆไม่ใช่พอคุยเสร็จแล้วอ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ยอมฟังมึงมึงไม่ยอมฟังกูเกิดการทะเลาะกันถ้าเริ่มจะทะเลาะ ไฟป่าเริ่มจะมาดับไฟป่าก่อนเลยตัดบทคุยเรื่องอื่นไม่แปลกเว้ยว่าว่าคนเราจะเป็นแบบไหน หรือเราซวยไปอยู่ในสังคมแบบไหนสมมติถ้าเราจับพลัดจับผลูไปอยู่ในสังคมที่เป็นอย่างนั้นจ๋าไปหมดเลยเป็นเป็นเป็นสลิ่มจ๋าเป็นคนที่ อ๋อทุกมองทุกอย่างเป็นเรื่องดีไปหมดเลยมองเศรษฐกิจทุกอย่างเป็นเรื่องโลกสวยไปหมดเลย มีข้อมูลในแบบด้านเดียวของเขาไม่เป็นไรพี่จะไม่คัดค้านตัวเองในการไปเถียงกับเขาเพื่อให้เขาคิดตามแบบพี่และพี่ก็จะไม่ ไปคอยตามเขาในแบบที่เขาเป็นเข้าเมืองตาหลิวเอาตาหลิวไปด้วยผัดข้าวเผื่อหิวไอ้สัตว์เออเขาเนี่ยเองเออ
แล้วพี่คิดยังไงกับการที่ฟ้องร้องดาราเซเลบที่เขาออกมา call out
คุณคนนั้นใช่ไหมที่เขามาฟ้องร้องดาราเซเลบใช่ไหม พี่เล่าอย่างนี้ก่อนสมัยวัยเด็กพวกเราเคยดูนี้ป่ะไอกระบวนการห้าสีอ่ะ ไอที่เรารวมตัวเป็นหุ่นยนต์อ่ะเออที่มีสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีชมพูอะไรอ่ะขบวนการห้าสีคือซูเปอร์ฮีโร่พี่เปรียบเปรยให้ฟังอย่างนี้นะขบวนการห้าสีคือซูเปอร์ฮีโร่พี่เปรียบเทียบว่าดารานักแสดงอ่ะคือกระบวนการห้าสี ซึ่งมี skill ต่างกัน อ่าบางคนเก่งดาบบางคนเก่งนู่นเก่งนี่ศิลปินดารานักร้องนักแสดงบางคนแต่ละสีต่างกันมี skill ต่างกันและเป็นตัวโดดเด่นในสังคม ซึ่งพอขบวนการห้าสีเนี่ยไปต่อสู้ที่ไหนคนก็ยืนปรบมือคนก็ยืนชื่นชอบชื่นชมในแบบของแต่ละสีแต่ไอคุณคนนั้นน่ะ พี่เรียกว่าอะไรปะครับไอตัวกิกี้ ไอตัวกิกี้ไอตัวไอไอตัวไอตัวริ้วล้ออ่ะ กิกี้กิกี้กิกี้พยายามจะไปสู้กับแก๊งห้าสีที่เขามี skill แต่กิกี้อ่ะคือคือคือตัวที่แบบว่าถ้ากิกี้ฆ่าสีหนึ่งตายได้อ่ะกิกี้อาจจะได้เป็นนายพลเลยนะเขาก็อาจจะแลกไพ่ไงถ้ากิกี้เผลอไปเอามีดไปจิ้มแอะ ไอไอห้าสีไอสีแดงที่เป็นหัวหน้าตายแอะกิกี้ตัวนั้นอาจจะได้เป็นนายพลที่ควบคุมหุ่นยนต์ปีศาจเลยนะ เพราะนั้นความเป็นกิกี้อ่ะความเป็นกิกี้อ่ะไอ้ริ้วล้ออ่ะบางทีอ่ะอยากใหญ่ต้องใจถึงพี่เข้าใจมันแล้วหาเรื่องไปทะเลาะกับแก๊งห้าสี ที่เขามี skill พอตัวเองเป็นกิกี้ไปทะเลาะกับสีเขียวสีแดงเขาโกรธเคืองเขาก็ล่ามารายการมาตบหน้ากลางสี่แยกให้ดูเพราะเขาเป็น friend กันไงเขาเป็นขบวนการเดียวกันอ่ะเปรียบเปรยฟังงี้เข้าใจง่ายๆนะเพราะนั้น มึงเป็นกิกี้อ่ะมึงจะทะเลาะกับสีชมพูสีฟ้าก็ต้องมาช่วยทะเลาะกับสีเขียวสีแดงต้องมาช่วยหรือมึงทะเลาะอะไรอาจารย์โยดาเข้ามาช่วยตัวใหญ่ๆเขามีเพียบเพราะนั้น เป็นแค่กีกี้มันก็คือกีกี้แหละฝันตลอดเวลาว่าจะเป็นขุนพล โถกีกี้
มา คลายเครียดกันบ้างดีกว่า
ครับ
พี่บอยมีรถใช่ไหมพี่
มีรถครับ
แต่งรถมาแพงที่สุดเนี่ยเท่าไหร่และเคยบอกแม่หรือเปล่า
โอ้ <laughs> มีเคยมีความทรงจำวัยเด็กไหมมีจักรยานฮาโล ฮาโลไอ้คันเล่นท่า แล้วเอาไปแต่งแล้วเอาเงินค่าขนมแอบแม่ไปเอาไปแต่งแล้วแม่แล้วแม่แล้วแม่ด่าเช็ดเลยแม่ว่าเช็ดเลย ว่า เอาเงินไป ซื้อจักรยานไปซื้อชุดแต่งชุดแฮนด์นี้ทำไม เราก็เถียงกับแม่ว่าเราชอบของเราอย่างนี้เราเรารักของเราอย่างนี้แล้วแม่เขาโมโหเขาค้อนไปทุบฮาโลพี่เป็นเป็นหลุมเลยมันเป็นความใฝ่ใจวัยเด็กเลยเว้ยว่าถ้ากูแต่งรถกูต้องไม่บอกแม่แน่นอน เออคนเรามันมีมันมีความทรงจำวัยเด็กไอ้เหี้ยฮาโลกูแต่งมาแม่กูไล่ทุบค้อนเป็นไอ้เจ๊ไอ้ตลาดอะไรเหี้ยมึงปังปังปังมุกตอนนั้นน้ำตาแตกเลยร้องไห้วัยเด็กแต่พอมาแม่เขาสอนให้เราประหยัดคือแฮนด์แฮนด์พี่สนิมยังไม่ขึ้นเลยก็ไปเปลี่ยนใหม่หัวกะโหลกพี่โซ่พี่ยังไม่ขึ้นเลยก็ไปซื้อใหม่ซื้อใหม่มันถูกสร้างให้เราฟุ่มเฟือยตั้งแต่เด็กพอเราไม่เชื่อเราบอกว่าอันใหม่มันสวยกว่าอันใหม่มันสวยกว่าเราซื้อซื้อซื้อพอเขาไม่เชื่อมากไล่ทุบเต็มรถเลยคราวนี้จากนี้ไปเกิดมาชาตินี้ชาติไหนกูแต่งรถกูจะไม่บอกแม่แล้วครับว่าราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไรทีนี้เราโตขึ้นมาแล้วแต่งแพงแค่ไหนแต่งรถแพงหรือรถถูกไม่สำคัญครับ สำคัญแล้วแต่งเอามาใช้งานได้แค่ไหนถ้ามันซ่อมหนักก็ต้องซ่อมหนักถ้ามันซ่อมเบาก็ต้องซ่อมเบา กิเลสตัณหาคนแต่งรถมันอยู่ที่เราไม่จบเรื่องกิเลสไม่งั้นร้านแต่งรถเขาไม่รวยหรอกครับ
อย่างฟุตบอลเนี่ยพี่บอยได้ดูบอลไหมบ้าง
โอ้ชอบครับชอบดูฟุตบอล
ชอบทีมอะไรครับ
ชอบอาร์เซนอลครับตั้งแต่เด็กแหละครับ
พี่คิดว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยอาร์เซนอลจะได้ไป ยูฟ่าหรือยูโรป้าหรือถ้วยตาไก่ครับ
พี่ก็ไปถ้วยขอ ขอเขาเล่น นี่นี่คือแฟนนอนตัวจริงมั้ย คือตอนนี้ทีมอาร์เซนอลน่ะกำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนถ่าย อยู่ในกระบวนการการล้างระบบอยู่ในกระบวนการการเปลี่ยนน้ำพี่ไม่ได้คาดหวังอะไรกับทีมรักของพี่เลยครับ พี่คาดหวังแค่ให้ว่าเขาต่อสู้กับทีมใหญ่ๆได้อย่างสมศักดิ์ศรีในชั่วโมงนี้ก็พอแล้วคนเป็นแฟนบอลคาดหวังให้ทีมตัวเองดีหมดนะครับแต่ คนแฟนบอลบางคนก็อยู่ความเป็นจริงไม่ได้ไปยึดติดกับอดีตที่เคยรุ่งเรืองไปยึดติดกับถ้วยปัจจุบันไปถ้วยอดีตที่เราเคยรุ่งเรืองแล้วก็เอามาเห่าใน Facebook ให้เพื่อนล้อว่าโอ้ยึดติดอยู่กับอดีตเอออดีตอดีตก็ทรงจำปัจจุบันก็ไปไม่ถึงปัจจุบันก็ดื้อดึงเถียงคอเป็นเอ็นอย่างนั้นอ่ะเข้าใจว่า รักฟุตบอลรักสถารัก สโมสรรักอะไรได้แต่ก่อนจะไปเถียงไปเกรียนกับใครอ่ะสำเนียกตัวเองก่อนว่าทีมมึงตอนนี้ชั่วโมงนี้เป็นไงโอ้ถ้าเป็นยุคไร้พ่ายสมัยก่อนโอ้ไม่มีใครกล้าเถียงกับพี่หรอกครับ พี่ยืนกลางมือแค่นี้แม่งก็เงียบแล้วครับด้วยผลงานแต่ยุคนี้เหรอโอ้โหคุยกันแม่งกูนั่งซุยข้าวเงี้ย ไม่พูดดีกว่า ไม่ต้องพูดชั่วโมงนี้อาร์เซนอลอ่า
เสริมเสริมนะครับ
ครับ
ฤดูกาลหน้าพี่อยากได้นักเตะคนไหนมาเสริมทัพคิดว่าอยากได้นักเตะคนไหนมาเสริมทัพในทีมของพี่
เอาแบบความเป็นจริงหรือเพ้อเจ้อ
เอาแบบความเป็นจริงเลยพี่
ความเป็นจริงชั่วโมงนี้นักเตะวัยรุ่นของอาร์เซนอลก็เยอะแยะที่กำลังก้าวเข้ามาคิดไม่ออกนะตัวเรื่องเสริมทีมคิดออกแค่ว่ามึงจะขายตัวเก่งไปก็พอไอ้เหี้ยเอ้ยขายแดกเก่งตอนนี้วัยรุ่นของอาร์เซนอล young blood กำลังก้าวขึ้นมาเป็นตัว professional กำลังก้าวขึ้นมาเป็นตัวคาดหวังเป็นตัวเป็นตัวซูเปอร์สตาร์ขออย่างเดียวครับอย่าขายแดกอย่าขายแดกอย่าขายแดกพอครับพอทีมใหญ่บาเซเรอัลมาดริดยื่นให้มาขายแดกหมดขายแดกหมดแมนยูเชลซียื่นข้อเสนอมาขายแดกขายแดกขายแดกแล้วก็ไปเอาตัวเปื่อยๆเข้ามาไอ้ตัวที่มันเน่าๆแล้วของเขามามาแลกเปลี่ยนโอ้โห สโมสรกำไรงามอะไรเหี้ยแต่นักเตะซามมากเลยโอ้โหไม่เอาเดี๋ยวก็ที่สิบอีกหรอกเออเหนื่อยไม่รู้จะซื้อใครมานะมึงคงคนเก่งๆเอาไว้ให้ได้อะ สุดแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณพี่บอยมากครับ
อ๋อหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
โอเค ได้ครับ
วันนี้สนุกมากเลยครับได้รู้ความคิดของพี่หลายๆอย่าง
ครับพี่บอกแล้วว่าถ้าอยากรู้ความคิดใครแบบแบบเรียวๆสดๆอ่ะไม่ต้องเตรียมกันไม่ต้องบอกกันนี่คำถามพวกนี้พี่ก็ไม่รู้มาก่อนนะ พี่ก็ไม่ได้อะไรมาก่อนพี่บอกเลยว่า เวลาคุยกับคนอ่ะคุยกันสดๆอ่ะมันจะได้รับรู้ความคิดอะไรเงี้ย การไปอ่านใน Facebook เขาหรือการไปอ่านใน Instagram อ่านแค่ข้อความทวิตสั้นๆอะไรของเขาอ่ะมันไม่รู้อะไรของเขาหรอกว่าเขาคิดอะไรที่เป็น detail รายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่แค่ไหนเขาอาจจะเอาแค่ตลกเขาอาจจะเอาแค่ฮาเขาอาจจะเอาแค่ผ่อนคลายไปวันๆพี่จะบอกสังคมวัยรุ่นทุกวันนี้ให้ว่าวัยรุ่นสมัยใหม่หรือ gen ใหม่ทุกวันนี้พูดเยอะคิดเยอะได้แต่ก็ฟังคนอื่นเขาให้เยอะๆแล้วก็เรียบเรียงให้เป็นความคิดของตัวเองให้มันเยอะๆอย่าพวกมากลากไปให้มีจุดยืนของตัวเราก่อน ถ้าเรามีจุดยืนตัวเราอ่ะเราค่อย คิดแบบคนที่เหมือนกับเราแล้วเราค่อยรู้สึกว่าเนี่ยคนเนี้ยคิดเหมือนกับเราและเป็นกลุ่มก้อนเดียวกับเรารากฐานแล้วจะได้มั่นคงก่อนจะไปอัดหรือประท้วงใครหรือจะไปด่าทอใครเราต้องแน่น ไม่งั้นเขาสวนกลับมาเราเมือกอ่าแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ โอ้ยเหี้ยเหน็บแดกไอ้สัส